วันนี้วันสงกรานต์ ย่างกุ้งแม่น้ำให้คุณแม่
มามีฮี
กุ้งแม่น้ำ ตัวใหญ่ๆ
สุกไหม
นี่
สุกไหม
สุกไหม
นะ
ลองกินดิกับเนื้อกินเนื้อมันด้วยสิ
นี่ไงกันเนี้ย
ลองกินดูกินดิ ยังไม่สุกเพิ่งเอาลงมา กินดิ
อืม
อร่อยไหม อร่อยไหมคุณแม่
อืมบ้า
อือฮึ
นี่ลูกชายทำให้นะเนี่ย
อือฮึ
ไม่ชอบ
เจ้มจน
ชอบปลาร้า
อร่อยเหรออร่อยไหมแม่กินนี่นี่เอาตักมันใส่กินด้วยมัน
หอยนี่เหรอ
ตรงมันน่ะตรงหัวมันไอ้หนุ่ยมันเอา <laughs> มันทิ้ง
แม่หอยจุ๊บไหม
มันหลุด ไม่เอาแล้วโอ้เขากิน
ไม่เอา
อาหารหรูระดับภัตตาคารลูกชายทำให้ มันจะหัวจุ๊บได้ไงอ่ะแผนกรอกินนี่แผนกชงเหล้า อันนี้แผนกชงเหล้า
แม่อย่าลืมหอยจุ๊บนะ
อันนี้อีแปงแผนกครัว เจ๊น้อยเพิ่งกลับมานี่กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆครับ วันนี้ตัวเบ้อเริ่มเลยคุณแม่อร่อยไหม
อืมแม่ตอบเถอะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อืม
อร่อยมากเลย โอเคไอหมาดำหมาดำอะไรมึงเดินอะไรเพ่นพ่าน อร่อยนะ
มีของหมาไหม
นี่ เดี๋ยวกิน กุ้งกินกุ้งอาบน้ำก่อนกินกุ้งกินจุ้งกัน กินจุ้งกันนะลองดูสิ จุ้ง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 อีหลามึงสิจุ้งไงตัวใหญ่ไหม โอ้โหนี่จุ้งจุ้งโอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยนี่เห็นไหม โอ้โหนี่แผนกย่างโอเค